เจ็ด เหตุผลที่คุณควรใช้เครื่องอบผ้า อันดับที่ เจ็ด ประหยัดเวลา เครื่องอบผ้าช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการตากผ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝน หรือช่วงที่มีอากาศชื้น ซึ่งอาจทำให้ผ้าแห้งยาก อันดับที่ หก สะดวกสบาย คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการหาพื้นที่ตากผ้า หรือการเคลื่อนย้ายผ้าไปมาเมื่อฝนตก อันดับที่ ห้า ลดความเสี่ยงของเชื้อราและแบคทีเรีย การตากผ้าในที่ร่ม หรือในช่วงที่อากาศชื้นอาจทำให้เกิดเชื้อราและแบคทีเรีย ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ เครื่องอบผ้าช่วยลดความเสี่ยงนี้ได้ อันดับที่ สี่ ลดรอยยับบนผ้า เครื่องอบผ้าช่วยลดรอยยับบนผ้าทำให้คุณไม่ต้องรีดผ้านาน หรือบางกรณีอาจไม่ต้องรีดเลย อันดับที่ สาม ถนอมผ้า เครื่องอบผ้ารุ่นใหม่ๆ มักมีเทคโนโลยีที่ช่วยถนอมผ้า เช่นการอบผ้าด้วยความร้อนต่ำ หรือการอบผ้าด้วยระบบอบไอน้ำ อันดับที่ สอง ลดกลิ่นอับ เครื่องอบผ้าช่วยลดกลิ่นอับที่อาจเกิดขึ้นจากการตากผ้าในที่ร่ม หรือในช่วงที่อากาศชื้น อันดับที่ หนึ่ง เหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่จำกัด หากคุณมีพื้นที่จำกัดสำหรับตากผ้า เครื่องอบผ้าเป็นทางเลือกที่ดี แม้ว่าเครื่องอบผ้าจะมีราคาค่อนข้างสูง และใช้พลังงานไฟฟ้า แต่ข้อดีต่างๆ ที่กล่าวมาอาจทำให้คุ้มค่ากับการลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศชื้น หรือมีข้อจำกัดในการตากผ้า